ขอเชิญประชาชนเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธี เปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ กองพลทหารราบที่ เจ็ด ทุ่งยั้งทัพ ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญชวนทุกท่านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เฝ้ารับเสด็จได้เลยนะคะ